สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิชผู้เชี่ยวชาญด้านโลโก้ฮวงจุ้ย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตรวจแปลนบ้านกันนะครับ อาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ที่ส่งแปลนบ้านมาให้ตรวจเบื้องต้นนะครับ ในการตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องมีปัญหาทีหลังนะครับ ในการทุบหรือปรับฮวงจุ้ยภายหลังหลังก่อสร้างนะครับ วันนี้เรามาดู case study แปลนบ้านหลังนี้กันนะครับ แปลนบ้านหลังนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้คือหน้าบ้าน ตำแหน่งนี้คือหลังบ้านนะครับ บ้านหลังนี้มี 1 2 3 4 4 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำนะครับ หันไปทางทิศเหนือนะครับ หลังบ้านหันไปทางทิศเหนือ ปีนี้ตกทิศอสูรนะครับ <coughs> ทิศอสูรประจำปีนะครับ ห้ามก่อสร้างนะครับ จนถึง ห้ามก่อสร้างบ้านนะครับ จนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ทิศอสูรประจำปีนั้นนะครับ คือห้ามทุบเจาะเคาะตอกขุดดินหรือถอนหรือเริ่มก่อสร้างนะครับ ผลที่จะเกิดขึ้นก็คือ อาจจะทำให้คนในบ้านเจ็บป่วยได้ การเงิน การงาน ธุรกิจ หรือตัวบุคคลที่พักอาศัยนั้น เกิดสิ่งที่ไม่ดีต่อเจ้าชะตาหรือต่อคนในบ้านนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ทางขึ้นบันไดนะครับ การเปลี่ยนสี ทางขึ้นบันไดนะครับ บันไดเป็น ตัวหลักนะครับที่การเหนี่ยวนำกระแสชีเข้ามานะครับเหนี่ยวนำกระแสโชคลาภเงินทอง ต่างๆเข้ามาในตัวบ้านนะครับบันไดนี้ควรมีลักษณะที่ ควรจะมีลักษณะกว้างนะครับ ไม่ต่ำกว่า 1.50 เมตรนะครับ เพื่อ ให้กระแสโชคลาภนั้นหมุนเวียนไหลเข้ามาในตัวบ้านได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับประตูทางเข้านะครับ ซึ่ง กระแสชีนั้นได้เข้ามา โดยระยะสเปซนะครับ ที่เข้ามา มีการแบ่งห้องซ้ายขวานะครับ ดูจากสเปซที่เขียนแล้ว อันนี้น่าจะ3.50 เมตร 3.50 เมตรเป็น7 เมตรนะครับ 7 เมตร ด้วยระยะที่วิ่งเข้ามานะครับ มีความไกลนะครับ และมีการแบ่งซ้ายขวาครับ เปรียบเสมือน บ้าน อกแตกนะครับ ซึ่งอยู่แล้วจะมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันนะครับ ซึ่ง ลานเก็บพลังที่ ในบ้านนะครับไม่มีนะครับ บริเวณนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะทำประตูทางเข้า ที่ไม่ตรงกันนะครับ ระหว่างห้องทั้ง 4 ห้องนะครับ แต่ด้วยสเปซที่เข้ามาลึกแคบ ทำให้บ้านนี้อกเป็นบ้านอกแตกนะครับ ข้อดีของบ้านหลังนี้นะครับ บริเวณหลังบ้านตำแหน่งประธานบ้านนะครับ ไม่เป็นห้องน้ำไม่เป็นบันได ไม่เป็นหน้าต่าง ไม่เป็นประตู ถือว่าดีนะครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นประตู น่าจะเป็นประตูห้องน้ำนะครับ ตำแหน่งนี้ มีการปะทะนะครับ มีการปะทะกับเตาไฟนะครับ ตัวนี้เตาไฟ ซึ่งจะทำให้การเงินสุขภาพเสียหายนะครับ เตาไฟปะทะกับประตูห้องน้ำนะครับ ควรจะย้าย เตาไฟมาอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นตำแหน่งซิงค์น้ำนะครับ ซิงค์ล้างจาน โดยข้อเสียเตาไฟคือ 1 ตรงกับ ปะทะกับประตูห้องน้ำ 2 ตำแหน่งเตาไฟผนังติดกับห้องน้ำถือว่าไม่ดีนะครับ ส่วนหัวเตียงนอนควรจะเป็นผนังทึบนะครับ ทั้ง 4ห้องนะครับ ประตูบ้าน ประตูทางเข้าหลัก ควรระวังนะครับ เหลี่ยมมุมเสาปะทะกับ ประตูบ้าน ถ้า ตำแหน่งประตูบ้านนั้น เป็นตำแหน่งที่เป็นโชคลาภนะครับ จะทำให้การเงินโชคลาภเสียหายนะครับ ส่วนประตูหลังบ้านนะครับ ก็ควรที่จะเช็คว่าหลังบ้านนั้น ตกตำแหน่งส่งเสริมคนอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือไม่นะครับ ตำแหน่งเตาไฟ ก็ควรจะเช็ค ดวงชะตาของคุณแม่บ้านดูนะครับว่า ทิศทางองศาในการวางเหมาะสมหรือไม่นะครับ ที่จะช่วยส่งเสริมดวงชะตานะครับ ส่วนการทำธรณีประตู การลดระดับห้องน้ำ10 เซนอันนี้ ขึ้นอยู่ความเชื่อ หรือความชอบในสไตล์การออกแบบบ้าน ของลูกค้านะครับ ประตูนี้ไม่ได้ อาจารย์ไม่ได้เน้นว่าต้องผลักเข้านะครับ ขอแค่ให้อยู่ในตำแหน่งที่เป็นโชคลาภนะครับ ก็ต้องมาตรวจเช็คองศากันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลักๆนะครับ บ้านหลังนี้ไม่ควรที่จะ ออกแบบบ้านที่เปิดประตูบ้านเข้ามา แล้วทางเดินกลางบ้าน มีระยะที่ลึกเกินไปนะครับ ควรออกแบบบ้านที่รู้สึกว่า มีลานเหม่งตึงภายในบ้านเพื่อเก็บพลัง แล้วก็ถ่ายเทให้ตามห้องต่างๆนะครับ ได้ง่าย ก็ อันนี้คือผลวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ที่ไม่ได้ ผูกดวงชะตานะครับ นี้เป็นผลวิเคราะห์นะครับ ผลวิเคราะห์ แปลนบ้าน เบื้องต้นนะครับ ไม่ผูก ดวงชะตา และ องศาทิศทาง โอเคครับ ก็นี่ก็เป็นผลการวิเคราะห์แปลนเบื้องต้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สนใจที่จะตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ก็ แอดไซน์ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ ที่ LOGO888 เข้ามา ทักทายพูดคุยปรึกษาเบื้องต้นได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ ท่านที่จะมาปรึกษาแปลนนะครับ อาจารย์ขออนุญาต อัดคลิป เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ คนที่สนใจทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ เพื่อท่านนั้นสามารถปรับเปลี่ยนได้เองนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ